สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินติดลำธารอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินติดลำธารแปลงนี้ ด้านหลังเป็นลำธารน้ำใสๆนี่แหละครับ ส่วนด้านหน้าเป็นถนนลาดยาง นะครับ พื้นที่แปลงนี้เป็นภบทห้านะครับ มีทั้งหมดสามไร่ สามงานห้าสิบแปดตารางวา พื้นที่นั้นสวยนะครับ สวยด้วยลำธารกว้างสิบกว่าเมตรนะครับลำธารกว้างอยู่สิบกว่าเมตร น้ำใสๆที่ไหลมาเนี่ยแหละครับ มันเป็นสวนผลไม้นะครับ พื้นที่แปลงนี้ก็จะมีขนุนนะครับ มีส้มโอเนี่ยแหละครับ ส่วนที่ติดลำธารเนี่ยกว้างอยู่ประมาณสักสี่สิบเมตรน่าจะได้นะครับ มันก็จะมีหลักเขตหลักแนวของเขาอยู่ เพราะพื้นที่แปลงนี้เป็นภบทห้า นะครับ พื้นที่แปลงนี้จะสวยด้วยลำธารที่น้ำไหลๆใสนี่แหละครับ ตอนนี้ฝนมันตกอาจจะขุ่นบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่มากแล้วครับ แต่ก็จะมีความใสอยู่บ้าง ตอนนี้ผมพามาดูด้านหลังของลำธารนะครับ ที่ไหลอยู่นี่ ส่วนบริเวณใกล้เคียงกับเราก็จะมีจุดกางเต็นท์อยู่นะครับ พื้นที่แปลงนี้ด้านหน้าก็จะมีเพื่อนเพื่อนบ้านเป็นจุดกางเต็นท์อยู่นะครับ มันก็มีเพื่อนบ้านอยู่แล้วก็ ไม่ไม่ไม่มีจุดกางเต็นท์ก็มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวนะครับ พื้นที่แปลงนี้ นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับนี่ส่วนนี้เป็นด้านท้ายของแปลงนะครับ น้ำใสๆนี่แหละครับ น้ำอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะพูดซ้ำๆให้ฟังนะครับ ตอนนี้ผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นสวนผลไม้ สวนผลไม้นั้นก็จะมีส้มโอนะครับส้มโอกับขนุนนะครับ เป็นหลัก เรื่องน้ำเรื่องไฟนั้นครบนะครับ เขาได้เดินเอ่อ ไฟฟ้าเข้ามาในที่เขาเอาไว้แล้วนะครับ เขาได้ตัดหญ้าแล้วก็ ทำความสะอาดในแปลงของเขาเอาไว้ส้มโอนี่ก็ยังไม่แก่นะครับ เป็นส้มโอที่แก่บ้างไม่แก่บ้างที่แก่ๆถ้าเกิดเราแต่งนางเขาแบบนี้ครับเนี่ย แต่งนางเขาเขาก็จะ อยู่กับเราได้อีกสักพักนึงนะครับ อยู่ได้นานอยู่ พื้นที่นั้นไม่ต้องถมเลยนะครับ เพราะด้านหลังเป็น ลำธารมีน้ำมันก็จะไหลลงลำธารหมดนะครับ พื้นที่ทั้งหมด สามไร่สามงานห้าสิบแปดตารางวา เขาขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสามแสนบาท ราคาต่อรองได้นะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี นะครับ พื้นที่แปลงนี้สวยนะครับ เพราะว่าไม่เปี่ยวครับ ไม่เปี่ยว ส่วน ด้านหน้าก็เป็นถนนลาดยางแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านอยู่ด้วยนะครับ นี่แหละครับส่วนในแปลงก็จะมีขนุน นะครับ ขนุนมะม่วงขนุนนี่ลูกใหญ่นะครับ มีขนุนลูกเบิ่มเทิ่มเลย แก่ๆแล้วทั้งนั้นเลยครับเนี่ย มีขนุนเต็มไปหมดเลยครับ ขนุนโอ้เยอะเลยครับแล้วก็ส้มโอเป็นหลักนะครับมีมะม่วง มีมะม่วงอยู่สี่ห้าต้นนะครับ เอ่อห้าหกต้นนะครับมะม่วงห้าหกต้น แล้วก็จะมีรั้วทำให้แล้วนะครับด้านข้างก็จะมีรั้วมีเสานะครับแต่ยังไม่มีลวดหนาม นะครับพื้นที่เป็นนี้ก็สวยนะครับมีความร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่ พื้นที่ก็เราก็ไม่ต้องปรับนะครับปรับแค่นิดๆหน่อยๆนะครับเพราะพื้นที่เขานั้นอาจจะอยู่ในช่วงช่วงเสมออยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องปรับอะไรมากมาย นะครับ ส่วนตัวนี้ผมกำลังจะพาออกมาดูด้านหน้าของแปลงนะครับ ด้านหน้าของแปลงเขาจะมีประตูเอาไว้นะครับ มีประตูทางเข้าทางออก เขาทำเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยส่วนหน้าบ้านก็มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับ ส่วนด้านนี้จะไปน้ำตก เจ็ดคดไป สมุนมิตรภาพไม่ว่าจะเป็นทับกวางมวกเหล็กก็ไปเส้นนี้นะครับ ส่วนด้านทางขวามือของผมก็จะไปน้ำตกบึงไม้ น้ำตกเจ็ดคดน้ำตกละลักน้ำตกโกลอีดก ไปอบต.ชะอมไปเซเว่นก็ตรงนี้แหละครับ ห่างจากเซเว่นประมาณห้ากิโลนะครับพื้นที่แปลงนี้ นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางนะครับหน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรน่าจะได้นะครับ พื้นที่ที่ติดถนนลาดยางนี่แหละครับ ตอนนี้ผมก็พามาดูในแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีส้มโอออกลูกแล้ว ทุกต้นมีผลผลิตแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นขนุน ส้มโอก็มีมากกว่า สี่สิบห้าสิบ ต้นนะครับ ขนุนก็มีมากกว่าสิบกว่าต้นนะครับแล้วก็มี มะม่วงอยู่ด้วยนะครับมีปะปนกันไป นะครับมีก็มีเยอะแยะมากมายนะครับพื้นที่เป็นนี้ถือว่า คนที่ชอบ สวนผลไม้นะครับแล้วก็จะสร้างบ้านหลังเล็กๆเอาไว้เพื่อเล่นน้ำก็จะมีลำธารอยู่ด้านหลังนะครับ ร่มรื่นนะครับ น้ำก็ใสๆเล่นน้ำเล่นน้ำน้ำก็ไม่ลึกมากนะครับน้ำด้านหลังก็ไม่ลึกมากนะครับ สวยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ ว่า ยืนอยู่บนนั้นมันจะสูงขนาดไหนแต่เขาทำทางลงไปเล่นน้ำเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมพามาดูด้านท้ายของแปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือหลักเสาเขตเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือเสาเขต แล้วก็จะด้านหลังก็เป็นลำธาร ลำธารแบบนี้นะครับ ที่น้ำไหลๆนี่แหละครับ ส่วนส่วนหลักเขตอีกอันนึงก็อยู่ตรงต้นมะม่วงนะครับ ต้นต้นมะม่วงใหญ่นะครับ ที่มีเอ่อเขาจุดกลางเต็นท์ไว้นะครับ กว้างประมาณสี่สิบกว่าเมตรนะครับ ไม่น่าจะเกินห้าสิบเมตรแล้วครับ ด้านหลังก็จะลำธารจากเขาทำทางลงไปเล่นน้ำเอาไว้ให้แล้ว พื้นที่แปลงนี้ห่างจากอำเภอบางนาประมาณสิบหกกิโลนะครับ ห่างจากเอ่ออำเภอแก่งคอยประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ กิโลนี่แหละครับ ห่างจากมอเตอร์เวย์ประมาณถึงสิบกิโลน่าจะได้นะครับ พื้นที่สวยนะครับ น้ำก็ใสๆ ถ้าเราแต่งเอาหน่อยก็จะโอเคแล้วครับเนี่ย น้ำมันไหลทั้งตลอดนะครับ แต่หน้าแล้งน้ำแห้งนะครับ ตรงไหนก็แห้งหมดแล้วครับลำธารพวกนี้ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่มีทั้งหมด สามไร่สามงานห้าสิบแปดตารางวา พื้นที่เป็นภบทห้านะครับ เขาขายอยู่ที่ไร่ละหนึ่งล้านสามแสนบาท ราคาต่อรองได้ สนใจนัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ หรือโทรมาปรึกษาที่ดินแปลงนี้ก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด เก้า นัดดูที่ได้ทุกวันนะครับ